การที่ริ้วรอยมาช้าทำให้เราหน้าดูเด็ก แล้วก็ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอครับ 4 ขั้นตอนพิชิตหน้าแห้งมาก หลายคนถามบอกว่าเอ๊ะหมอทีมทำยังไง เวลาที่คนไข้มาคลินิกความงามแล้วแนะนำผมจะบอกว่าผมจะประเมินหน้าก่อน ถ้าเขาเป็นคนหน้าแห้งมากนะ จะมีริ้วรอยเล็กๆๆๆตั้งแต่หางตาและใต้ตาแล้วจะเห็นชัดมากหลังล้างหน้า วิธีการแนะนำผมก็คือข้อที่1นะครับใช้เจลล้างหน้าที่มีฟองน้อยไม่มีฟอง หรือว่ามีฟองก็ตามแต่ฟองนั้นเป็นชนิดที่เป็นกรดอ่อนๆแล้วไม่ทำให้หน้าแห้งพิสูจน์ได้ง่ายครับหลังล้างหน้าเสร็จถ้าหน้าตึงแสดงว่าเจลล้างหน้านั้นไม่เหมาะกับคนหน้าแห้ง คนหน้าแห้งหลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บต้องเหมือนมีอะไรเคลือบบางๆไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มอยเจอไรเซอร์มันระเหยระหว่างล้างหน้า ข้อที่ 2 คือเราต้องพยายามอย่าใช้โทนเนอร์หรือว่าน้ำตบหรือ essence นั่นเองอะที่มันมีแอลกอฮอล์ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่หน้าแห้งไม่ควรจะใช้แอลกอฮอล์ที่ผสมโทนเนอร์ยกเว้นมียกเว้นข้อเดียวครับคือเราใช้เฉพาะตำแหน่งที่มีรูขุมขนกว้างเช่น ตรงกลางจมูกข้างๆ ตรงนี้ตรงคางที่มีรูขุมขนกว้างเช่นที่ผมใช้ก็มีโทนเนอร์เบอร์1จะใช้บริเวณที่มีรูขุมขนกว้างเท่านั้นไม่ใช้ทั่วหน้าเพราะอะไรเพราะโทนเนอร์เบอร์1มีแอลกอฮอล์เล็กน้อยอยู่ทำให้หน้าบริเวณอื่นนะแห้งข้อที่ 3 คือทามอยเจอไรเซอร์สำหรับผิวแห้งมากอย่าลืมนะมอยเจอไรเซอร์มีตั้งแต่ผิวมันผิวธรรมดาผิวแห้งและผิวแห้งมากถ้าคุณเป็นคนผิวแห้งมากต้องใช้มอยเจอไรเซอร์สำหรับคนผิวแห้งมากหรือ moisturizer for extra dry มันจะเขียนเงี้ย extra dry skin ข้อสุดท้ายก็คือในเมื่อเราเป็นผิวแห้งมากนะครับสังเกตนะครับทุกคนนอนห้องแอร์หมดแล้วพอนอนห้องแอร์เสร็จปุ๊บตื่นมาตอนเช้าจะหน้าแห้งแล้วมีริ้วรอย วิธีป้องกันริ้วรอยจากหน้าแห้งคือเราต้องทาครีมเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็เอาน้ำมันทาบนหน้าไม่ว่าจะเป็น baby oil หรือน้ำมันต่างๆที่คุณใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับน้ำมันมะกอกสำหรับทาหน้าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาหน้าก็ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มอยเจอไรเซอร์ส่วนหนึ่งระเหยช่วงที่เรานอนหลับนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมเรียงลำดับง่ายๆนะสรุปง่ายๆทั้ง4ข้อเนี่ยผมจะใช้ง่ายๆเลยนะผมจะใช้โทนเนอร์เบอร์1นะครับตำแหน่งที่มีรูขุมขนกว้างเท่านั้น แล้วผมก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ intensive cream โบกซักจนกว่ามันจะไม่ซึมผมใช้คำนี้นะโบกรอบแรกซึมโบกรอบ2ซึมโบกรอบ3ไม่ซึมแล้วก็พออันสุดท้ายคือผมจะมีน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขวดเล็กๆของภรรยานะครับขโมยของภรรยาใช้จะดูว่าวันไหนหน้าแห้งมากก็ทาน้ำมันวันไหนหน้าไม่แห้งผมก็จะไม่ทาน้ำมันสรุปง่ายๆแค่นี้นะครับอย่างนั้นใครอยากดูตัวอย่างที่ผมใช้อยู่ก็พิมพ์คำว่าริ้วรอยหรือว่าพิมพ์คำว่าหน้าแห้งคำใดคำหนึ่งนะแล้ว robot ของผมเนี่ยจะส่งตัวอย่างให้คุณเห็นเสร็จปุ๊บอ๋อเคยเห็นแบรนด์นี้ชื่อว่า C21 ขายอยู่ในกรุงเทพบางคลินิกใหญ่ๆที่อยู่ในห้างคุณก็ไปสามารถไปหาซื้อได้หรือให้ทีมงานผมที่เป็นลูกศิษย์เขาส่งให้ก็ได้รักทุกคนนะครับอยากให้คนไทยที่มีผิวแห้งเนี่ยริ้วรอยมาช้าลงครับการที่ริ้วรอยมาช้าทำให้เราหน้าดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอครับแล้วเจอกันทำความรู้ดีๆกับหมอทีม Dr.Team คลิปหน้าครับสวัสดีครับ